พ่อแม่พี่น้องสู้เพื่อความถูกต้องเพื่อความเป็นธรรม
พี่น้องพลังแผ่นดินที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้พลังของแผ่นดินได้มาล้อมรวมพลังกันที่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเพื่อ ปกป้องอธิปไตยของชาติไทยเราใช่ไหม ทำไม เราจะต้องมาปกป้อง อธิปไตยไทยของเรานะครับ เพราะว่าตอนนี้นั้น ประเทศไทยของเรานั้น เจอทั้งศึกนอกเจอทั้งศึกใน พร้อมกันเลย ศึกนอกก็คือมีข้าศึกรุกรานผืนแผ่นดินไทยใช่ไหม อันนี้คือศึกนอกที่เรา กำลังเผชิญอยู่โดยเฉพาะทางกัมพูชาและจริงๆก็ยังมีศึกนอกที่คนต่างชาติที่เขาเห็นแก่ตัวประเทศต่างๆนั้นพยายามที่จะมา ครอบงำประเทศไทยกอบโกยผลประโยชน์จากประเทศไทยนะข่มเหงคนไทยนั้นเขาก็พยายามทำอยู่แล้วในทุกช่องทาง แต่ตอนนี้ที่โดดเด่นที่สุดเลยก็คือทางกัมพูชาใช่ไหม ทางกัมพูชานั้น พยายามที่จะรุกรานผืนแผ่นดินไทยแย่งชิงอธิปไตยไทยนั้นอันนี้โดดเด่นนะนี่เป็นศึกนอกที่เรากำลังเผชิญกันอยู่ตอนนี้ และที่สำคัญนะศึกนอกนั้นก็ยังมองเห็นได้ชัดเจน ต่อสู้กันได้ไม่ยากไม่ลำบากเท่าใด แต่ศึกในไส้ศึกทรยศชาตินี่สิแสบที่สุดเลยใช่ไหม เลวที่สุดเลยใช่ไหม ศึกในโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นายกรัฐมนตรีของไทยเอง คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรกับ กรณีคลิปหลุด สนทนากับคุณฮุนเซนนั้น มันยืนยันชัดเจนว่าคุณอุ๊งอิ๊งนั้นทรยศต่อชาติใช่ไหม อันนี้มันชัดเจนเลย 2-3 ประเด็นหลักๆที่ชัดเจนว่าไม่ได้มีความจริงใจในการปกปักรักษาอธิปไตยชาติแต่มีความตั้งใจ ในการปกปักรักษาผลประโยชน์ส่วนตัว ประเด็นแรก คุณอุ๊งอิ๊ง บอกคุยกับคุณฮุนเซนว่าอย่าไปฟังพวกแม่ทัพภาคสองเขาเป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับเรา คำว่าฝ่ายตรงกันข้ามกับเราก็คือตรงกันข้ามกับฮุนเซนและอุงอิงใช่ไหม ซึ่งฮุนเซนกำลังลุกรานอธิปไตยไทยอยู่ใช่ไหม แต่แม่ทัพภาคสองและทหารหาญทั้งหลายนั้นกำลังปกป้องอธิปไตยไทยอย่างสุดความสามารถสุดหัวใจเลยใช่ไหม ลักษณะนี้ก็เป็นการ ประกาศตนว่าเป็นฝ่ายตรงกันข้ามคุณอุ๊งอิ๊งประกาศตัวว่าเป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับผู้ที่ ทุ่มหัวใจในการปกปักรักษาอธิปไตยไทยใช่ไหม ลักษณะแบบนี้ก็คือคนทรยศชาติคือกบฏใช่ไหม และ คุณอุ๊งอิ๊งก็ยังพูดว่า ลุงฮุนเซนอยากได้อะไรบอกมาจะจัดให้ แบบนี้ พูดแบบนี้ไม่ได้มีเงื่อนไขใดๆเลย ว่าจะไม่จัดให้คุณฮุนเซนใช่ไหม ก็พูดเองนะ ว่าอยากได้อะไรให้บอกมาจะจัดการให้ใช่ไหม พูดแบบนี้นี่ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเลย นะบอกอะไรมาก็ต้องจัดให้ทั้งหมดเลย แล้วแบบนี้ การเจรจาต่างๆนั้นโดยภาพรวมถ้าพี่น้องได้ฟังคลิปแล้ว ก็จะเห็นว่า เจรจาเพื่อประโยชน์ส่วนตนเท่านั้นใช่ไหม ไม่ได้เจรจาเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศไทยเราเลยใช่ไหม เมื่อคนเห็นแก่ตัวจัดจ้านอย่างนี้ เห็นแก่ตัวสุดๆอย่างนี้ ขนาดอธิปไตยไทยเป็นสิ่งที่คนไทยผู้รักชาติรักแผ่นดินทั้งประเทศหวงแหนที่สุดแต่เขาไม่ได้หวงแหนเลยใช่ไหม เขาไม่ได้หวงแหนอะไรเลย และไม่ได้มี การประกาศออกไปจากรัฐบาลที่ยืนยันชัดเจนเลยว่านะผืนแผ่นดินที่กัมพูชาลุกล้ำเข้ามานั้นหรือว่า4จุดที่ต้องการจะเอาไปขึ้นศาลโลกนั้น นะทางการของไทยโดยเฉพาะระดับรัฐบาลยังไม่เคยประกาศว่าเป็นของไทยเลยใช่ไหม แต่ทางกัมพูชาประกาศเอาประกาศเอาใช่ไหม นี่ก็แสดงเห็นว่าไม่ได้มีความจริงใจในการปกป้องอธิปไตยไทยเลย นะซ้ำคลิปที่หลุดออกมานั้น เจตนาชัดเจนเลยเนื้อหาชัดเจนเลยว่าเข้าข้างฝ่ายข้าศึกใช่ไหม ก็แสดงว่าอุ๊งอิ๊งเป็นไส้ ศึกทรยศชาติใช่ไหม คนทรยศชาติได้อย่างนี้ ชาติไทยได้ให้เขามีอยู่มีกินได้ร่ำได้รวยได้มีความสุขในชาติไทยแต่เขาไม่ได้รักชาติไทยเลยใช่ไหม เป็นนายกไทยหัวใจเขมรใช่ไหม เขาไม่ได้รักคนไทยเลยไม่ได้รักชาติไทยเลยรักแต่ผลประโยชน์ส่วนตัวของตัวเองเท่านั้นใช่ไหม นี่เรายังไม่รู้เลยว่า แล้วที่เจรจากันที่คลิปยังไม่หลุดออกมานั้น ก็ยังไม่รู้เลยว่าไปสัญญาอะไรกับฮุนเซนไว้ใช่ไหม ยังไม่รู้เลยว่าไปสัญญาอะไรไว้ และฮุนเซนก็ขู่อยู่ตลอดเวลาเลยนะว่าจะปล่อยคลิปออกมาเรื่อยๆจะเปิดเผยความลับออกมาเรื่อยๆ ทั้งคุณอุ๊งอิ๊งคุณฮุนเซนและทั้งคุณอุ๊งอิ๊งคุณทักษิณและคณะ แบบนี้ถ้าเป็นคนเห็นแก่ตัวแบบนี้ ทางนู้นต่อรองมาอย่างไรว่าโอ้ถ้าไม่ทำนะผลประโยชน์ต่างๆให้เขาในแง่นั้นเชิงนี้เพื่อที่จะเอาผลประโยชน์จากประเทศไทยของเราแต่เสียผลประโยชน์ส่วนรวมแบบนี้เขาต่อรองแบบไหนเราก็ไม่รู้เลยใช่ไหม แบบนี้ไทยมีโอกาสเสียอธิปไตยใช่ไหม มีโอกาสเสียผลประโยชน์ส่วนรวมใช่ไหม แล้วจะไว้ใจให้บริหารแผ่นดินต่อไปได้ไหม ไม่ได้เลยนะแบบนี้เราไว้ใจให้บริหารแผ่นดินต่อไปไม่ได้เพราะเสี่ยงต่อประเทศไทยของเรานั้นจะสูญเสียแผ่นดินสูญเสียอธิปไตย และเสี่ยงที่เราจะสูญเสียผลประโยชน์ส่วนรวมในนโยบายต่างๆโครงการต่างๆที่ภาครัฐควบคุมกำกับอยู่ใช่ไหม แบบนี้ไว้ใจได้ไหมว่าจะไม่ข่มเหงใครๆไม่คดโกงใครๆโดยใช้อำนาจภาครัฐในประเทศไทยไว้ใจได้ไหม เราไว้ใจไม่ได้สักโครงการเดียวเลยใช่ไหม คนไม่ซื่อสัตย์ คนอกตัญญู คนทรยศชาติคนปิ้นป้อนตอแหลแบบนี้ไว้ใจไม่ได้เลยใช่ไหม เขาบอกว่าเป็นเทคนิคการเจรจา เทคนิคการเจรจาเพื่อประโยชน์ส่วนตนใช่ไหม ไม่ใช่เทคนิคการเจรจาเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเลยใช่ไหม แบบนี้คนไทยเราไว้ใจไม่ได้หรอก ที่จะให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปให้บริหารบ้านเมืองต่อไปเพราะไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เลยใช่ไหม ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงเลยใช่ไหม ผิดอาญาแผ่นดินด้วยใช่ไหม แบบนี้ไม่สมควรที่จะบริหารราชการแผ่นดินต่อไป แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ เราจะทำอย่างไรกันดี นะ พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสเอาไว้พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ผู้ที่มีความรู้นะพระมีปัญญาที่คุณในการปราบพลังความชั่วที่มีฤทธิ์ที่สุด มีแสนยานุภาพสูงสุด ท่านได้ตรัสเอาไว้ ว่าการจะปราบพลังชั่วของคนชั่วโดยเฉพาะคนชั่วที่มีฤทธิ์มากที่สุดนั้นท่านตรัสเอาไว้ในอปาริหานิยธรรมธรรมที่เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมตีไม่แตก โดยที่ท่านไปสอนครั้งแรกไปสอนกับเมือง ไปสอนเมืองวัดชีที่เป็นเมืองเล็กๆแต่ท่านไปสอนอปาริหานิยธรรมธรรมที่เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมตีไม่แตกเอาไว้ เมืองมคธเมืองใหญ่จะไปตีเมืองวัดชีเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสว่าตราบใดที่เขาปฏิบัติอปาริหานิยธรรมอยู่ จะเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมตีไม่แตกแต่คนที่เป็นเมืองใหญ่ๆนั่นแหละถ้าไปตีเขาก็จะแตกพ่ายไปเลย ธรรมนั้นคืออะไร พระพุทธเจ้าตรัสว่าให้มวลชนคนดีผู้มีอริยธรรมผู้ภาคเพียรหยุดชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใสด้วยอริยธรรมไปเป็นลำดับลำดับนั้นหลอมรวมพลังกันให้ได้มากที่สุดรวมพลังกันให้ได้มากที่สุดพร้อมเพรียงกันให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วทำอะไรท่านตรัสในคตสูตรที่หนึ่งบอกว่าให้ช่วยกันติคมประนามประจานคนชั่ว พูดภาษาบ้านๆก็ช่วยกันด่านั่นแหละ ด่าเอาบุญนะเข้าใจไหม ก็ช่วยกันติคมประนามประจานช่วยกันด่าคนชั่ว ว่าไอ้ที่ทำไปนะมันชั่วอย่างไรมันเลวอย่างไรมันเกิดผลเสียอย่างไร แล้วก็ให้สรรเสริญคนดีให้เคารพคนดีให้ส่งเสริมคนดีให้สานพลังกับคนดี ข้อที่สองในการระงับอธิกรณ์7พระพุทธเจ้าก็ตรัสเอาไว้ว่าให้ลงโทษคนชั่วตามกฎหมายให้สมกับความผิดของคนชั่ว เพราะฉะนั้น ถ้ามวลชนคนดีทั้งมาปรากฏตัวได้ทั้งที่อยู่ทางบ้านล้อมรวมพลังกันได้มากเท่าใดเท่าใดในการติคมประนามประจานลงโทษคนชั่วทางกฎสังคมทางกฎหมายทำได้มีฤทธิ์มากเท่าใดเท่าใดคนชั่วก็จะพ่ายแพ้มากเท่านั้นเท่านั้น คนดีก็จะชนะมากเท่านั้นเท่านั้น พี่น้องหลายท่าน บอกกับอาจารย์ว่าการมาของพี่น้องนี่มันจะสูญเปล่าหรือเปล่าการมาชุมนุมแต่ละครั้งมันจะสูญเปล่าหรือเปล่าขอยืนยันว่าพลังเสียสละของพี่น้องไม่มีวันสูญเปล่า เป็นประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติตลอดเวลา พระพุทธเจ้ายืนยันว่า ในธรรมิกสูตรในสันนิธานสูตรพระพุทธเจ้าตรัสว่า ถ้าคนดีล้อมรวมพลังกันได้มากเท่าใดเท่าใดก็จะเหนี่ยวนำให้คนอื่นที่เป็นคนดีทั้งหลายทำความดีมีกำลังใจกำลังปัญญากำลังบารมีร่วมในการทำความดีมากเท่านั้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ หน่วยต่างๆที่ทำหน้าที่ตัดสินตามกฎหมายก็ตามดำเนินการตามกฎสังคมต่างๆก็ตามท่านก็จะทำความดีของท่านอย่างสุดความสามารถในการปราบพลังชั่วในการส่งเสริมพลังดีเพื่อประโยชน์สุขของสังคมประเทศชาตินั่นเป็นธรรมะที่ถูกตรงที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นพลังความดีของพี่น้องที่เสียสละมาทุกภาคส่วนนั้นไม่สูญเปล่าจะไปเติมพลังให้กับคนดีทุกภาคส่วนในประเทศไทยทำความดีของท่านด้วยการปราบพลังชั่วส่งเสริมพลังดีตามหน้าที่ของแต่ละท่านอย่างเต็มประสิทธิภาพ และพลังความดีที่มาล้อมรวมพลังกันนั้นจะทำให้คนชั่ว ท้อแท้หวั่นไหวแล้วก็พ่ายแพ้ไปในที่สุดท้ายนี้ ขอยืนยันกับพี่น้องพระพุทธเจ้ายืนยันว่าถ้าคนดีมีอริยธรรมมาล้อมรวมพลังกันได้มากเท่าใดเท่าใดเท่าใดและสานพลังกันทางบ้านได้มากเท่าใดเท่าใด คนชั่วที่คิดพูดทำไม่ดีที่มันกระทบกับคนดีนั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่าจะพินาศไปยิ่งกว่าโจรฆ่าโจรอีก พลังแห่งความชั่วที่เขาทำมากระทบพลังความดีที่มีอริยธรรมนั้นสองพลังนี้จะสังเคราะห์กันแล้วก็ทำให้เขานั้นพ่ายแพ้ได้รับความเดือดร้อนเลวร้ายยิ่งกว่าโจรฆ่าโจรอีก ท้ายนี้ขอ แสดงความคิดเห็น3ประเด็นสั้นๆคือ 1. ประชาชนคนดีไม่ได้ริษยาคุณอุ๊งอิ๊งที่เป็นนายกต่อไปหรอกแต่เราให้โอกาสคุณลาออกเพื่อให้คุณนั้นได้มีโอกาสทำความดีบ้างใช่ไหม พอให้ประชาชนรู้ว่ามีจิตสำนึกบ้างมียางอายบ้างใช่ไหม จะได้พอลดโทษให้บ้าง นะในยะเดียวกันนะพรรคร่วมก็เหมือนกันพรรคร่วมก็เหมือนกันเราให้โอกาสคุณออกจากการเป็นพรรคร่วมเราไม่ได้ริษยาคุณที่คุณเป็นพรรคร่วมหรือมีตำแหน่งใดๆใช่ไหม แต่เราสงสารคุณที่คุณกอดคอกับคนชั่วส่งเสริมคนชั่วซึ่งมันเป็นวิบากร้ายความหายนะของคุณใช่ไหม เราไม่อยากให้คุณมีหายนะเพิ่มขึ้นไปอีกเท่านั้นนะแต่คุณจะเอาหรือไม่เอาแล้วแต่ความโง่หรือความฉลาดของคุณเท่านั้นใช่ไหม และสุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทหารหาญทุกท่านที่ปกป้องอธิปไตยไทยพลังแผ่นดิน พร้อมให้กำลังใจพร้อมสนับสนุนทหารหาญทุกท่านอย่างเต็มที่เลยใช่ไหมสุดหัวใจเลยใช่ไหม พี่น้องมวลชนคนดีทั้งหลายสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ เป็นกำลังใจให้กับคนดีทุกท่านครับขอบคุณครับ